ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวัน เสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็ตามมาดู เป็ดสาวที่เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านะครับ ฟาร์มนี้นะครับสั่งเป็ดมาลงล็อตนี้นะครับล็อตนี้ 5,000 ตัว นะครับ ก็แบ่งเป็น3โรงเรือนนะครับโรงเรือนนี้ 1,200 ตัว นะครับ อีก 1 โรงเรือนก็จะ 1,300 ตัว แล้วก็ โรงเรือนที่ 3 เนี่ย 2,500 ตัว รวมก็จะเป็น 5,000 ตัว นะครับ เล้านี้เป็นเล้าเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรือนนะครับ ฝั่งกินน้ำก็อยู่ฝั่งท้ายๆฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง กินอาหารแล้วก็ห้องไข่ อันนี้เป็ดเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านะครับ ก็เห็น มีไข่บ้างแล้วนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นฝั่งที่ให้กินน้ำนะครับ มีไม้ไผ่แล้วก็ บุด้วย ตะข่ายพลาสติกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรือนนะครับ ฝั่งกินน้ำก็อยู่ฝั่งท้ายๆฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง กินอาหารแล้วก็ห้องไข่ ครับตรงนี้เป็นรางน้ำนะครับ ที่กินน้ำ แล้วก็มีประตูเข้าออกเป็นช่วงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างให้เล่นน้ำนะครับ ในช่วงที่ร้อนมากก็อาจจะเปิด ออกมาให้เล่นน้ำคลายร้อน นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งโรงเรือนนะครับ ฝูงนี้ 1,300 ตัว ก็จะแบ่งเป็นตรงนี้ก็จะเป็นโซนเล่นน้ำนะครับ ให้มากินน้ำตรง จุดนี้ นะครับ